คุณทั้งคู่มีอะไรดึงดูดซึ่งกันและกันเวลาแบบอยากจะสวีท
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับตัวลี่นะเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองในมุมของแบบออกกำลังกายใช่ไหมฮะออกกำลังกายตัวเขาเนี่ย ตัวของลี่อ่ะเขาจะดูแลทุกอย่าง หุ่น ผิวพรรณแม้กระทั่งกลิ่นตัวเพราะว่าลี่เขาเป็นคนที่หนึ่งออกกำลังกายเยอะ
อืม
เวลาเขาออกกำลังกายเยอะเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องกลิ่นตัวของตัวเองอยู่เพราะว่าเขาแบบเป็นคนที่
อืม
เบิร์นตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ทำให้ผมอะอยู่กับเขา อีกมุมหนึ่งนะ
อืม
ผมเป็นคนชอบกลิ่น ผมเป็นคนชอบกลิ่นเขา
เมื่อกี้
อะไรคะอาจารย์
ไม่คือ
ฉันผ่านไหมอ่ะเพราะฉันก็ออกกำลังกายเก่งนะกลิ่นฉันก็ดีด้วย
ไม่ดิอาจารย์บางทีเราก็ต้องเสริมหน่อยอาจารย์ใช่ไม่ใช่
เอาเท่าไหร่บอกมา
ไม่ใช่
เงินครับอาจารย์โอ้ย
โอเคค่ะ
อาจารย์เนี่ยเป
ผมชอบคนนี้จังเลย
เนี่ยรวยแล้วก็อย่างเงี้ย
เอะอะเอะอะโยนเอะอะโยนอ่ะ
ไม่คือเราก็ต้อง
ค่ะ
เธอเป็นอย่างนี้บ้างสิ
รู้ <laughs> เธอเป็นสิ
ไม่หรอกอาจารย์เขาต้องเปย์เก่งเพราะว่าเขาไม่มีความหอมแบบเป็นพิเศษแต่อย่างของลี่เนี่ยเห็นว่ามีความหอมเป็นพิเศษบอกว่าไม่ว่าชินจะดื้อขนาดไหนฉีดไปฟึดหนึ่งเนี่ย
อ่า
เอาอยู่
หายดื้อเลยเป็นลูกแมวเลย
เอาอยู่เป็นแมวเลย
เนี่ยเกลียด
อืม
คือ
อ่ะเกลียดการที่ตอนแรกอะดูเป็นผู้ชายเท่มากเลยอ่ะ
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเราต้องมีอะไรที่มันจะไปพิชิตแฟนของเราค่ะถึงแม้ว่าจะคบกันนานก็ต้องอย่าทำให้เขาเบื่อคือด้วยความที่โอเคอย่างที่พี่ชินพูดดูแลตัวเองก็จริงและอย่างหนึ่งคือเราต้องรู้ว่าแฟนเราไม่ชอบคนมีกลิ่นตัว คือถ้าบอกผู้หญิงมีกลิ่นตัวพี่ชินจะแบบ อย่างนี้เลย
งานบุญหรือเปล่าเทศกาลปล่อยเต่าฮัลโหล
ใช่ แล้วอย่างเราเนี่ยคือเรารู้ไงว่านางก็คนชอบกลิ่นหอมเราก็เลยเลือกที่จะใช้น้ำหอมที่ว่า แบบ
ส่งเสริม
ส่งเสริมเราก็คือเราใช้มาดามฟินหลังๆมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมาดามฟินเนี่ยตอบโจทย์เราได้ดีที่สุดใช่อะไรแบบนี้
ค่ะ ลิลลี่ใช้สีอะไรแล้ว love สีอะไรที่สุด
คือจริงๆอะหนูใช้ผสมพี่เพราะว่ายิ่งผสมมันจะยิ่งหอมแต่หลักๆเลยหนูก็จะใช้สีแดง
ค่ะ
Fin in Love หนู
สีแดง
ฟินิเลิฟ
ว่ามันแบบ มันจะมีความแบบหวานๆละมุนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ข้อดีของเขาคือถึงลี่จะฉีดสีแดงพี่เป๊กฉีดสีแดงอาจารย์เป็นหนึ่งฉีดสีแดงแต่กลิ่น
แล้วฮะ กลิ่นไม่เหมือน
กลิ่น
ก็จะเป็นคนละ
กัน
ไม่เหมือนกันเพราะมันจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของตัวเราเองแบบเวลาเราโดนเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
แบบ ค่ะ
blend เข้ากับแบบตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือวันนั้นอ่ะผมอ่ะไปรับลี่ที่ไปเล่นฟิตเนสมั้งหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วตอนแรกบอกลี่บอกจะอาบน้ำไอ้เราก็แบบโอเคไม่รีบคิดว่ารถน่าจะติดขับไปสักพักไปถึงเร็วนางก็บอกอ้าวมาถึงแล้วเหรอเอ้ยโอเคโอเคลงมาก็เหมือนลงมาเลยปรากฏเราก็แบบอ้าวไหนเธอทำไมเธอไม่ได้อาบน้ำ
อืม อืม ไม่ได้อ่ะ แต่แล้วนางก็บอกแบบเฮ้ย
เธอบอกเธอไม่ได้อาบน้ำนี่ทำไมแบบทำไมมีกลิ่นหอม
เออ
นางก็เลยบอกว่าอ๋อใช้อันนี้
ลี่ก็บอกว่า ลี่ใช้น้ำหอมมาดามฟินอันนี้
ใช่เรา
คุณก่อนที่คุณจะได้กลิ่นหอมคือคุณเข้าไปใกล้ซอกคอหรือว่าเขาเข้ามานั่งในรถก็คือได้กลิ่นเลย
ไม่เข้ามานั่งในรถเฉยๆเราก็แบบเอ้าเฮ้ยเธอไหนบอกว่าไม่ได้อาบน้ำ
ไม่พี่เบกกี้เข้ามาปุ๊บได้กลิ่นเลย ใช่
แต่ทำไมตัวยูหอมล่ะ
ใช
เออทำ
่
ไมกลิ่นเหมือนแบบออกกำลังกายแบบเสร็จแล้วแบบสักพักหนึ่งแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยทำให้เรารู้เลยว่ายิ่งฉีดเข้าไปอ่ะคือถึงแม้เหงื่อเราจะเป็นกลิ่นนี้พอฉีดเข้าไปปุ๊บมันจะยิ่งหอมอ่ะพี่มันจะไม่รู้สึกว่ามันแบบเหม็นเน่าอ่ะมันจะไม่มีรู้สึกแบบนั้นอ่ะ
ลี่ค่ะทำไมลี่ถึงเลือกใช้ Madam Fin ล่ะ
คือด้วยความที่ว่าเหมือนหนูเป็นคนที่ดูแลตัวเองเหมือนบอกดูแลตัวเองแล้วคือด้วยมาดามฟินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าแบบใช้ขวดเดียวแล้วจบคือมันสามารถใช้ได้ทุกสี ทุกแบบเลยคือเหมือนสามารถเอาสีฟ้าไอ้สีเขียวมาผสมกับสีแดงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเลย
ใช่
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ชอบคือมันติดทนนาน12 ชั่วโมงอ่ะพี่เบกกี้ก็คือเหมือนแบบมันก็ฟินอ่ะ
ฉีดตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ
อันนี้จริงแล้วกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยเนาะบ้านเราเป็นเมืองร้อนปกติเนี่ยน้ำหอมเวลาเจอเหงื่อเจออากาศร้อนกลิ่น
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
แป๊บเดียว
จะเพี้ยนไปในทางแย่
แป๊บเดียว
แต่ว่าของมาดามฟินเนี่ยกลิ่นจะเพี้ยนไปในทางดีแล้วเป็นกลิ่นแบบกลิ่นตัวเราด้วยอ่ะ
ดีใช่ คือกลิ่นเราเองคนเดียวคือไม่มีใครมาก๊อปเราได้โน
ใช
ไม่พอหลังจากนั้นนะผมก็เลยอ่ะ
่
ใช้อันนี้ใช่ไหมมันมีของผู้ชายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยแนะนำให้เขาใช
ก็เลยแนะนำมาผมก็เลยนี่ตัวสีผมมาชอบอันนี้จริงๆผู้ชายหลายคน
้
โอ้ทำไมผู้ชายชอบฟิน
น่าจะชอบนะ
in Black หมดเลย
ไม่ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ มันมีความผู้ใหญ่อะ
ใช่แล้วอยากเต้นอ่ะใช่ไหมเธอ
อะไรนะ
ใช่แล้วอยากเต้นอ่ะใช่ไหม
ใช่คือ
ใช้แล้วอยากเต้นเดี๋ยว
อยากเต้น
โอ้ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยใช้แล้วไม่ได้อยากเต้นนะ
ก่อนนะ
ผมบอกเลยว่า ใช้แล้วอยากออกกำลังกายเลย
อยากร้องเพลงเลยว่าคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
ใช้แล้วอยากร้องเพลงเลยเสียงฟอลเซตโต้อย่างนี้เลย
ชินชอบกลิ่นไหนอ่ะ
เธอเทสกลิ่นดิ
ผมชอบสีดำครับ
10 ลัง10 ลัง
โอ้ยเอาเลยไม่เอางี้ผมชอบทุกสีครับ
เดี๋ยวตีเช็คให้เลย 10 ลัง นั้นได้หมดมาเอากี่ลัง
รักอาจารย์
เธอมีเทสกลิ่นลองดู
ไม่แต่ว่าคือผม อะจะชอบใช้เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าช่วงนี้ผมต่อยมวยใช่ไหมครับผมต่อยมวยอย่างเงี้ยก็คือแบบบางทีเราต่อยมวยแล้วเราอาจจะต้องไปกินข้าวต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่ได้อาบน้ำเราก็เลยแบบใช้อย่างนี้เป็นตัวช่วยเพราะว่ามันก็ช่วยได้ก่อน
แล้วช่วงไปคอนเสิร์ตเนาะชิน บางทีมัน outdoor อ่ะโอ้โหแล้วเต้นหนักอย่างเงี้ยเหงื่อคือแบบตายไปเลยจ้ะแม่
โอ้โห ไม่แต่ว่าผมว่าอย่างหนึ่งนะคือเหงื่อของแต่ละคนน่ะมันมี
เอกลักษณ์
คือถ้าทางวิทยาศาสตร์มันคือเฟโรโมนที่มันออก
ค่ะ
ค่ะ
มาถูกต้องไหมครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กับน้ำหอมที่มันสามารถที่จะไปส่งเสริมอันนี้ได้มันก็ทำให้กลิ่นตัวของแต่ละคนและกลิ่นน้ำหอมอันนั้นอ่ะก็จะถูกปรับไปตามของแต่ละคนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของตัวมาดามฟินเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำหอมที่เป็นกลิ่นละอ่ะกลิ่นนี้เลยแต่ว่ามันแต่ละคนอ่ะใช้อย่างลี่มาเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่แค่คนทั่วไปใช้ดาราก็ใช้กันเยอะ
ดาราใช้เยอะ
นาฬิกาใช้
ถูกไหมฮะ
มากคุณจุ๋ยใช
เยอะ
พี่
้
พี่
พลอยพี่
พี่
พลอย
พุทธผมเห็นล่าสุดเมทัลกับพี่
พลอยใช้
เม
โดม
ใช
ทันกับพี่โด
ใช่ไหม่
พี่เป๊กก็ใช้โอ้โหใช้กันหลายคนพี่ลิเดียคุณลิเดียกับคุณแมทธิวก็
ม พี่ใหม่
อ๋อเหรอ
ใช้ใช่
อ๋อ
โอ้ใช้กันเยอะมากคุณพี่นัทกับพี่อ้ำก็ใช้
เนี่ยเห็นไหมสังเกต สาย healthy สายออกกำลังกายสายแบบเหงื่อทั้งนั้นเลย
ค่ะพี่มาชาก็ใช้
พี่ชา
หลายคนใช้กันเยอะมากคุณแต่ว่ามาวันนี้เป๊กเห็นนะปกติน้ำหอมมาดามฟินจะมี3สี3กลิ่นทำไมวันนี้มี4ขวดล่ะ
ครับ อันแน่วันนี้เขาบอกเลยว่าทำมาพิเศษสำหรับพวกเราสำหรับคู่นี้เลยนะ
นี่ค่ะ สีฟ้า
โอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยสีน้ำเงินน่ะ
ไม่พี่เบกกี้แล้วมันหอมมากมันหอมเหมือนแบบดอกไม้ดอกไม้อ่ะมันหอมอ่ะพี่เบกกี้ลองดูดิ
อันนี้เป็นใหม่ล่าสุด ไม่ มีขายด้วยนะครับ
ใช่ไม่มีขายนะคะ
ไม่มีขายด้วยนะครับสีฟ้านี้สีฟ้าอันนี้
สีฟ้า
ก่อนเลยจ้ะ
อันนี้
เป็กกี้อยากได้บ้างอ่ะ
อันนั้นเหรอ
ขอ
บ้า
นั้นสี
นะอาจารย์
บอ
ฟ้า
ขอโทษเดี๋ยวขอถูกก่อน
สีฟ้า
อันนั้นสีฟ้าเธออย่าเถียง
อยู่นี้สีฟ้าอยู่กับ หุย
เอาโทษครับ เนี่ยคุณ
หุย
เห็นความดุไหม ขนาดมาพูดอันนี้ยังดุกูเลยพักก่อน
คุณ
พักก่อน
ก็ต้องฉีดสีดำเลยเขาจะได้ดาวลง
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะ
เออรีบฉีดเลย
ฉีดปุ๊บเป็นไงฮะอารมณ์เปลี่ยนไหมฮะ
แป๊บนึงนะ
เปลี่ยนค่ะ
เอ้ยเสียงหวานเลยอ่ะอุ้ยสีฟ้าหอมมาก
ไวจัดไวจัดไวจัด
หอมมาก
หอมมากคุณขา
ครับ
วันนี้บอกเลยว่ามาคุยแซ่บโชว์นะคุณต้องให้โปรดีๆนะและที่สำคัญสีฟ้านี่คุณต้องให้ด้วยนะเพราะว่าใช้แล้วแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ใช้เพราะว่ากลิ่นหอมจริงๆ
แล้ววันนี้ครับผม
ใช
จากเดิม 3 สีสีเขียวสีแดงสีดำหอมอยู่แล้วแล้วมีอันนี้มาเลิศฝากอาจารย์
่
ไม่คุณแล้วสีฟ้าไม่มีขาย
เป็นหนึ่งหน่อยอาจารย์
อาจารย์ลองดูค่ะ
ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ยังไม่มีขายตอนนี้
สีฟ้าไม่มีขายนะครับสี
เดี๋ยวนี้ให้อาจารย์
แล้วนะตอนนี้ก็คือยังไม่เคยไปแบบ
ฟ้าไม่มีขาย
เ
ว่าไป
อุ้ยอุ้ย
ธอปล่อยมือฉันสิ
ที่ไหน
อุ้ยยังไงอะยังไงอะ
ปล่อย ยังไม่ทันฉีดเลยดูสิ
อุ้ยต้องได้
ค่ะ
เสริมเสน่ห์
เงินแล้วมั้งผมอะ
ระวังข้อมือนะคะไม่ทางนู้นก็ทางนี้ค่ะ
สีฟ้านะครับวันนี้ก็จะเป็นวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมา
เห็นบอกเปิดตัวที่นี่ที่แรกด้วย
ถูกต้อง
เปิดที่นี่ที่
สำหรับสีฟ้า
ครับผมก็คือวันนี้3ขวดเนี่ยจากราคา
แรกค่ะ
4,000 บาทเนี่ยเหลือแค่ 1,990 บาทแต่ด้วยวันนี้ครับมาดามฟินเขาให้พิเศษกับสีใหม่
พิเศษ
ค่ะ
แถมไปอีก1ขวด
ไม่มีขายนะคะ
ต้องรีบนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่านั้นนะครับ
ต้องเข้ามาเราแถมเท่านั้นใช่
เห็นเขาบอก
เพราะหมดรายการนี้คือหมดแล้วนะ
เป็น limited ด้วย
จบแล้วนะ
เป็น limited
เป็น limited ด้วยใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆราคาของ4ขวดเนี่ย 5,000 กว่าบาท แต่ในรายการนี้ ตอนนี้เท่านั้นนะครับเหลือแค่
190 บาทใช่
1,990 บาท ถ้าตอนนี้แถมเลยนะครับหรือว่า
ใช่
add ไลน์ไปก็คือ @madamfin นะครับมีตัว at ข้างหน้าด้วยนะครับมาดามฟินนะครับ
ปกติเนี่ยคือ4ชิ้นเนี่ยก็เกือบ 5,000 แล้ว
ใช
5,000 ครับ
5,000 กว่าบาท่แล้วอะแต่ว่าวันนี้
5,000 กว่า
ให้ 1,990 รวมถึง
คือคุ้มอ่ะคุ้มมาก
ยังได้สีน้ำเงินซึ่งเป็น
ตัวใหม่
Limited Edition ด้วย
Limited ไม่มีขาย
เลิศ
คือถ้าหมดตรงนี้หมดตรงนี้ไปเนี่ยคือคุณไปหาซื้อไม่ได้แล้ว
คุ้มมากนะเนี่ย
ๆใช่
นะสีฟ้าเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ สแกน QR code ได้ที่หน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะหรือว่า
ครับผม
add นะคะ add มาดามฟินนะคะ
ก็สามารถ add ไลน์มาได้ตอนนี้เลยนะครับ
อยู่บ้านก็ต้องหอมนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะ4ชิ้นนะคะราคาปกตินะคะ
ใช่
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทแต่วันนี้ชินวุฒให้
1,990
โอ้ยคุ้มมาก
1,990 ค่ะสนใจติดต่อที่
บ้าบอ
add ไลน์นะมาดามฟินคุณผู้ชมบอกได้เลยนะคะว่ามาดามฟินกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะคุณผู้ชมใช้แล้วหอมชื่นใจแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณชินวุฒแล้วก็ลิลลี่มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานี่ค่ะมีภาพสวยๆนะคะจากโซดาพ
ยินดีครับ อุ๊ย
นี่เลยค่ะ
รินติ้งมอบให้ทั้งคู่
อุ๊ยขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่ะ
สวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เลย